บ้านชายนันท์สวัสดีครับขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้าน และเครื่องมือการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาชมนะครับมาทัวร์นะครับเกี่ยวกับสินค้าในกลุ่มนะครับอลูมิเนียมนะครับสินค้าในกลุ่มอลูมิเนียมนะครับของร้านบ้านชายนันท์นะครับมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้า เดินชมนะครับ ร้านบ้านชายนันท์ของเรานะครับได้จำหน่ายนะครับในกลุ่มอลูมิเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับแล้วก็ประตูบานเลื่อนนะครับมีตั้งแต่ความกว้างหนึ่งเมตรนะครับเมตรยี่สิบนะครับหรือเมตรห้าสิบหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสามช่องนะครับเมตรแปดสิบนะครับหรือหรือไม่ว่าจะเป็นสี่ช่องนะครับสองเมตรสี่สิบนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาทำความรู้จักในกลุ่มสินค้าอลูมิเนียมนะครับภายใต้ยี่ห้อแบรนด์ลีนนะครับว่าสินค้านะครับมีตัวไหนบ้างนะครับเรามาเริ่มเลยที่ตัวนี้นะครับนี่นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสำเร็จรูปนะครับภายใต้แบรนด์ลีนมาพร้อมมุ้งลวดนะครับเป็นรุ่นของ Z Series นะครับมีความกว้างตั้งแต่ตัวหนึ่งเมตรนะครับหรือเมตรยี่สิบนะครับข้อดีของรุ่น Z Series ตัวนี้ก็คือระบบการล็อกนะครับการล็อก นะครับมีระบบล็อกตรงกลางนะครับขอบตัวกระจกนะครับตัวเลื่อนนะครับจะให้ความหนานะครับให้รูปทรงการออกแบบที่สวยงามมาพร้อมกับกับกระจก หนาห้ามิลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนะครับ ผ้าสักหลาดเกรด A นะครับป้องกันกลิ่นนะครับหรือเสียงนะครับหรือป้องกันแมลงเข้านะครับหรือป้องกันแอร์ออกได้อย่างสบายๆเลยนะครับนี่นะครับมาพร้อมกับตัวร่องระบายน้ำด้วยนะครับสินค้าภายใต้แบรนด์ลีนนะครับเราได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นรายแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็การผลิตนะครับผลิตภายใต้มาตรฐานเยอรมันซึ่งเป็นกลุ่มอลูมิเนียมที่มีเกรดหนาเป็นพิเศษนะครับนะฮะ ถัดมานะครับผมจะพาไปดูในส่วนของ รุ่น X Series นะครับ X Series ก็คือเป็นรุ่นท็อปของลิน ก็ว่าได้นะครับนี่นะครับตัวนี้การล็อก การล็อกนะครับจะมีอยู่สามระบบด้วยกันนะครับล็อกที่หนึ่งก็คือล็อกล็อกข้างบานนะครับตัวนี้สามารถล็อกจากด้านนอกบ้านได้เลยนะครับก็คือเป็นระบบล็อกเองอัตโนมัตินะครับเวลาลูกค้าปิดนะครับตัวบานมันจะทำการล็อกเองอัตโนมัติเลยนะครับล็อกที่สองก็คือตัวล็อกกลางนะครับ ป้องกันการโจรกรรมตัวล็อกกลางนะครับ นะฮะ แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คือมาพร้อมมุ้งลวดนะครับมุ้งลวดตัวนี้ก็คือ ติด แม่เหล็กนะครับ นะฮะเวลาลูกค้าเลื่อนมานะครับมันจะดูดเข้าเองอัตโนมัติมาพร้อม มุ้งลวดนะครับแล้วก็กระจกความหนาห้ามิลกระจกของเรานะครับเป็นกระจกเกรด A นะครับเป็นกระจกกรองแสงนะครับหรือตัดแสงนะครับป้องกัน ยู วี นะครับ ได้เลยนะครับของรุ่น X Series นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวกับสีดำนะครับนี่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาจะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นขายดีเลยเป็นรุ่น โอ เค นะครับนี่ โอ เค ตัวนี้นะครับระบบการล็อกนะครับจะเป็นล็อกแบบใช้มือล็อกนะครับกดกดบนกดล่างนะครับเนี่ยมาพร้อมกับ สกลาดรองรับนะครับป้องกันกลิ่นนะครับป้องกันเสียงนะครับ แล้วก็ป้องกันแมลงเข้าป้องกันแอร์ออกอย่างดีเลยนะครับมาพร้อมกับมุ้งลวดนะครับกระจก เราให้ความหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับมีความกว้างตั้งแต่ หนึ่งเมตรหรือเมตรยี่สิบนะครับมีสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนี่นะครับสีดำขอย้ำนะครับว่าหน้าต่างอลูมิเนียมภายใต้แบรนด์ลีนเราผลิตภายใต้มาตรฐานเยอรมันนะครับเป็นหน้าต่างเกรด A กันเลยนะครับลูกค้ามองหานะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูปนะครับหรือประตูนะครับเกรดหนาเกรดดีนะครับ ก็แนะนำมาที่ร้านบ้านชนันได้เลยนะครับส่วนถัดมานะครับเป็นสินค้าที่ขายดีมากเลยนะครับกำลังนิยมในปัจจุบันนะครับก็คือหน้าต่างบานเลื่อนสลับสองช่องนะครับบวกมุ้งลวดมาพร้อมมุ้งลวดมาพร้อมเหล็กดัดนะครับตัวนี้ออกแบบมาเพื่อการป้องกันการโจรกรรมเลยนะครับ ตัวเหล็กดัดนะครับ ได้ฝังครอบนะครับนี่ ฝังครอบอยู่ตัวในเฟรมมิเนียมนะครับป้องกันการดึงโจรกรรมนะครับ กระจกความหนาเราให้มาหนาถึงห้ามิลกันเลยเป็นกระจกตัดแสงนะครับ เหล็กดัดมีอยู่สองขนาดด้วยกันนะครับมีความกว้างเมตรหนึ่งแล้วก็ความกว้างเมตรยี่สิบความสูงเมตรสิบเซนนะครับมาพร้อมมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับแล้วก็ มาให้พร้อมกับผ้าสักหลาดเกรด เอ นะครับป้องกันกลิ่นนะครับป้องกันเสียงนะครับป้องกันแมลงเข้านะครับแล้วก็สำหรับบ้านคุณลูกค้าท่านใดที่ติดแอร์นะครับก็เหมาะเลยนะครับป้องกันการแอร์ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่มาพร้อมกับ สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะครับ สินค้านะครับมี ราคาเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองหา กลุ่มอลูมิเนียมนะครับลูกค้าไม่อยากสั่งตัดนะครับก็แนะนำมาที่ร้านบ้านชนันหาหน้าต่างอลูมิเนียมหรือประตูอลูมิเนียมสำเร็จรูปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านชัยนันท์ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณขอบคุณครับ